สวัสดีครับพบกับช่องเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมาชวน เอ่ออยู่ว่างๆนะครับ มาชวนซนอีกแล้วนะครับนะนั่นก็คือนะฮะ คือเศษเหล็กเราเหลือนะครับเศษเหล็กเราเหลือมากเลยนะครับ เป็นท่อนๆสั้นๆนะครับนะแล้ววิธีจะทำยังไงล่ะให้มันกลับมาใช้งานได้ นะครับ เราก็ต้องต่อครับนะวิธีการต่อ นะเชื่อมต่อมันนะครับนะ ค่อยๆต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับนะ แล้วต่อยังไงล่ะนะฮะก็คือว่าต่อด้วยวิธีการนี้ครับนะหาเหล็กแบบมานะครับนะเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กหนานะเหล็กหนาที่ตรงๆหน่อยนะครับ เอามาทำอะไรเอามาทำตัว เอามาทำตัวแบบครับนะเพราะว่าเราจะใช้แบบนี้นะครับนะวางปุ๊บ นะแล้วก็รัด นะ พูดง่ายๆเป็นตัวจัดฉากนั่นเองครับนะจัดให้มันเสมอกันนะครับนะจะรอยโหว่รอยแหว่งนี้ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเติมมาได้ นะ นะครับ จัดให้มันตรงๆนะครับ อ่า เรียบร้อย เนี่ยพอจัดได้อย่างนี้แล้วนะครับนะคราวนี้เราก็มาเชื่อมแต้มกันเลยครับนะมาแต้มเป็นจุดๆนะ โดยเราต้องมีตัวนี้นะครับนะตัวนี้ก็คือเอ่อลวดเชื่อมนะครับลวดเชื่อมเหล็กนะ ที่เป็นเชื่อมแก๊สนะครับนะเอาไว้เติม นะ เพราะว่ามันจะมีช่องโหว่เนี้ยถ้าเรา ทำการเชื่อมไปเลยเนี่ยส่วนมากแล้วจะทะลุจะเป็นช่องโหว่นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติม นะเติมลวดตัวนี้ลงไป นะครับเดี๋ยววิธีการทำไงเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ อุปกรณ์ safety นะครับค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับในการขัดเจียนะฮะเนื่องจากว่าอันนี้ผมโดนมากับตัวเลยนะครับนะสะเก็ดไฟกระเด็นเข้าตาแค่ประมาทนิดเดียวแค่ตัดนิดเดียวเจียนิดเดียวนะฮะกระเด็นปั๊บเข้าตาเลยครับนะฮะพอเข้าตาเสร็จปั๊บทำไงอ่ะเอาไงก็ไม่ออกครับล้างก็ไม่ออกนะฮะต้องถึงโรงพยาบาลเลยครับนะฮะต้องให้หมอเขี่ยออกนะฮะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ safety จำเป็นมากๆเลยนะครับ เราก็มาขัดตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ นะครับจากนั้นนะครับใช้กระดาษทรายนะฮะใบขัดกระดาษทรายนะครับ เบอร์สักเอ่อ เบอร์สี่สิบก็ได้ครับนะมาขัดเก็บอีกทีหนึ่งอันนี้ผมไม่ได้ขัดทั้งหมดนะชิ้นงานชิ้นนี้เนื่องจากว่า เอ่อไม่ต้องการความสวยงามเท่าไหร่นะ นี่ครับ อันนี้ขัดแค่เป็นแค่เป็นตัวอย่างนะ อ่าก็เรียบร้อยแล้วนะครับงาน ค่อนข้างจะออกมาโอเคครับดีกว่าทิ้งเสียดายนะครับนะก็สามารถนำไปใช้งานต่อได้เรื่องความแข็งแรงนี่ขึ้นอยู่กับรอยเชื่อมนะครับนะ อันนี้ไม่ได้ขัดนะฮะ นะ ก็ขัดแล้วก็ออกมาโอเคนะครับ แต่ว่าเปลืองลวดเชื่อมนิดนึงนะครับลวดเชื่อมเส้นหนึ่งไม่กี่บาทนะฮะ ดีกว่าทิ้งนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ